ครับพ่อแม่พี่น้อง FC อ่ะน้ำมันถังแรกผ่านไปครับ พอดีมาเมื่อกี้น้ำมันกำลังสีแห้งพอดีนะครับ พี่น้อง น้ำมันกำลังสีแห้งเครื่องกำลัง ติดจังหวะนะกูก็ <laughs> ก็เลยมาเติมน้ำมันใส่แล้วก็ รอน้ำติดเครื่องใหม่ครับรอบที่สองครับ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันครับ พายุซิตี้นะครับ ลดลงไปหลายเติบครับพี่น้องลดลงไป ฟังนั่นนะคือสิเหลือเพียงหัวเข่านะน้ำมองหันนะ ถ้ามองหันเหมือนว่าแป๊บเดียวเพราะว่าหมองนี้มันเป็นบวกหน่อยๆนะครับ แองหน่อยๆ5 โมง 6 โมงพุ่นละ นี่ บรรยากาศครับ ผักบุ้งงามงามอ่อนอ่อนอ่อนหยอดมันไหมพี่น้อง ก็คือ หลายๆคนถามมานะครับว่า สูบน้ำออกแล้วจับปลาก็สิจับออกหมดนะครับ โตหน่อยโตใหญ่นะครับก็สิเอาไปเฮ็ด หรือว่าสิเอาไปปล่อยในบ่อข้างบ้านนำครับ ส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องก็ แล้วก็ ไอ้ ต้นไม้นี่บ่ฮู้ว่าปู่ย่าเพิ่นสิเอาออกหมดบ่หรือว่าสิเอาต้นใดไว้นะครับก็ต้องเอาไว้แน่ล่ะพี่น้องเพราะว่า เป็นฮ่มนะครับเอาไว้เป็นฮ่มหม่องเฮ็ดคอกงัวคอกควายนะครับ สิเอาต้นน้อยๆ ไว้ ให้มันใหญ่ไปหน้าต้นใหญ่ๆเอาไว้ย้านลมพัดจั่งซี้นะครับแต่ว่าต้นหว้าต้นนั้นน่ะใหญ่แรงครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวปู่สิไปเอา ควายกระเทินทองคำมาเล่นน้ำต้มครับ <laughs> เอาควายกระเทินนะครับ เจ้าทองคำเอามา ไว้นี่นะครับเอามาเล่นน้ำต้มนะครับ ทองคำควายกระเทินครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องปักไม้ไว้ครับ หม่องปักไม้ไว้ว่ามันลงไปหลายปานใดนะครับพี่น้อง สูบน้ำออกแล้วก็มาหางหนูบาดนี่
มีอยู่
มี เห็นแลนห้อยเห็นหูใหม่ๆอยู่ ท่านได้มาห่างจักเทื่อใดนี่
หนูยามนี่มันก็เข้าอยู่ฟ้าล่ะ มันมีน้ำอยู่
นี่ ปักไม้ไว้
โอ้บอกหอยหลายจังนี่อย่างดำๆ
บักหอยมีแต่หอย มีแต่หอยจูบ
โอ้หลายเลย หอยหลายแฮงว่ะ
โอ้มีแต่หอยจูบทั้งนั้นเลย
เก็บไว้ปล่อยหั่นบ่
อยู่หันก็หลายคัก แต่เก็บขึ้นมาตอนนี้ก็อันนี้ได้เลยแล้ว
สร้างมันเอาไว้
กินได้เลยแล้ว
เป็นแหล่งอาหาร
แม่น ตอนก่อนสูบน้ำอยู่พี่ ตอนนี้ลดลงไปพูนพูนพูน
เหลือก้นกล้วยมันบ่โดดเด้
พูน แป๊บเดียว
ตัวนี้มันกว้างเลย
เออ นี่นะเบิ่งไปอย่างนี้ไป ซื้อน้ำมันลบมารอบนี้นี่ ก็สิลงไปพุ่นติ
ว่าได้ซื้อน้ำมันบ่
บ่แล้วเอา
น้ำมันจักบาทถังนึง
ทางนี้ก็5 ลิตร 6 ลิตร
6 ลิตรจักบาท
6 ลิตรก็เกือบ200
ซื้อมา200เลยเดี๋ยวเอาเงินให้
เออ ซื้อ200
ตัวนี้ก็ได้ปะ
ครับพี่น้อง มื้อแลงเราอาจสิได้เห็นปลาค่อใหญ่ก็ได้ครับ ตัวส่ำแขน
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ อย่างบ่มีมันก็ต้องมีสักตัวหนึง
<laughs> เออ อย่างบ่มีก็อาจสิเห็นตัวหนึ่งสองตัวล่ะ ปลาค่อใหญ่ตัวส่ำแขนนะครับ แล้วเราก็จั่งค่อยมา เบิ่งว่า เบิดบ่อนี่มันสิได้ปลาพอ3 กิโลบ่ มี FC คนหนึ่งเพิ่นทักมาหาบ่าวโทนว่าให้หา สระไว้แหน่มีสระใดเพิ่นสิขายปลาบ่จัก2-3,000นะครับ เพิ่นสิเอาไว้สูบวันที่12นะครับสิให้พ่อการไส้ มาเล่นน้ำวันที่12นะครับ มาสูบปลาจับปลาว่าซั่นวันที่12มกรานะครับเพราะว่ามีการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูเนาะครับเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิเอาสานี่ล่ะพี่น้องไว้ให้เพิ่นเล่นแต่พอดีว่า เพิ่นสิฟ้าว ถมเพื่อที่สิเฮ็ดคอกงัวย้ายคอกงัวนะครับ สิได้ถมที่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนให้มันเบ็ดเสร็จนะครับให้มันแล้วให้มันเรียบร้อยนะครับพอดีก็เลย เหมาะจังหวะเหมาะคือมื้อนี้วันหยุด งานพอดีนะครับก็เลยได้สูบมื้อนี้แล้วก็เตรียม ถมก่อนปีใหม่นะครับรถ แมคโครเขาสิมานะครับ นี่ครับพี่น้อง ลดลงไปหลายครับ และขี้ตมก็บ่แม่นตื้นๆได้อพี่น้องขี้ตม เพียงหัวเข่าเลยแถวนี้นี่ แต่บักหอยขมก็หลายคือกันครับ แต่ปลาข่อคือสิบ่ยั่งดอกพี่น้องโตพอส่ำหนึ่งน่ะคือสิตายหมดแล้วล่ะ มันเป็นโรคนะช่วงนั้นมันเป็นโรค ลอยขึ้นมาตายเต็มเลยแถวนี้ แต่บักตัวใหญ่ๆอีหลีคือสิยั่งอยู่ดอก ข้างๆนี่มีแต่โพรงครับ ฮากไม้ มีแต่ถ้ำ เป็นถ้ำ เป็นถ้ำ จักอีหยังต่ออีหยังแล้ว แต่ว่าหนูมีนี่ ถ้ามีหนูนี่ งูใหญ่บ่มีดอกพี่น้อง ถ้ามีหนูหากินแบบนี้ งูใหญ่บ่มีครับ เต็มที่ก็งูดังแห งูป่านะครับ เพราะมันมีหนูหากินอยู่นี่ มีแต่ขวยใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ นี่ ขวยใหม่ๆ ฮูใหม่ๆเลย เดี๋ยวน้ำบกออกจับปลาแล้วก่อนที่เพิ่นสิมาถมมาอันนี้นะ เฮาสิห่างเอาหนูอยู่นี่แหละครับ นี่ ได้เมนูเพิ่มอีก หนูนาพาเพลินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไป เอาไปซื้อน้ำมันก่อนครับ แล้วเฮาค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ว่าสิใช้เวลาโดนปานใดนะครับ ในการสูบสระนี่ แดดครับ เขียนบัญชีไปก็เฮ็ดเวียกไปนำครับ เขียนบัญชีไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำเนาะครับ จักลมจักแดด ออกแดดก็ฮ้อนครับ แต่ว่าเข้าฮ่มก็หนาวนะครับ <laughs> ออกแดดแล้วฮ้อน เข้าฮ่มแล้วหนาวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แหม บ่ต้องมาเอิ้น กินแล้ว กินหยังอีก ย่างผ่านซะบ่ได้เลย ย่างผ่านแล้วฮ้องโลด แสมาเบิ่ง เอาแสมา